ลูกค้าถามมาว่า บ้านที่ผมออกแบบเนี่ยที่ผมสร้างเนี่ย ต้องใส่อิฐแดงทุกหลังบ่ ก็ตอบได้ว่าแทบจะ สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต็กบ้านนอกครับ มื้อนี้ด้านหลังครับผมสิพาไปเบิ่งนะฮะ บ้านที่ ออกแบบไว้ EP แรกนี่จำได้ป่ะฮะ เอามาเบิ่งครั้งแรกนี่ตอนนั้นบ่ทันได้ก่อหลายๆมื้อนี้แล้วก็ โครงหลังคาก็บ่ทันได้ขึ้น นะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งครับข้างในเริ่มก่อได้แล้วแล้วก็มีโครงหลังคาแล้วนะครับติดตามมาครับ เอาครับตอนนี้เขามา ถึงบริเวณโถงทางเข้านะฮะแล้วก็ตอนนี้ช่างกำลังจะเลิกงานเลย แม่นบ่ช่าง
ครับครับเราเสนองานครับ
กำลังจะเลิกงานครับแต่ว่าไปยังเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งตอนนี้เขามาพัทยาก็คือว่า ว่างๆนะครับมาเบิ่งหน้างานที่เขาออกแบบไว้ ว่างานถึงใดแล้ว นะครับไปตามมาครับ เอาที่แล้วนี่โอ้เห็นไหมครับนี่ EP แรกที่แล้วถ้าจำกันได้นี่สร้างกำลังเทเอ็นทับหลังตรงโค้งๆนี่นะฮะ ตอนนี้เทเสร็จแล้วครับพี่น้อง ลองเบิ่งครับ นี่เห็นไหมฮะที่สร้างเราว่าตีรัศมีโอ้งามงามงามเรามี เยี่ยมมากเยี่ยมมาก <laughs> ประตูตรงนี้ครับผมเป็นประตูเหมือนกับ ออกไปสาว่ายน้ำ ออกไปสาว่ายน้ำบริเวณนี้นะฮะเป็นประตูบานเปิดตรงนี้เดี๋ยวเขาสั่งผลิตโดยเฉพาะเลยประตู ตรงนี้นี่เป็นประตูที่ ต้องสั่งไม้ที่ทนความชื้นทนแดดทนฝนพอสมควรนะครับเป็นไม้ที่ต้องแก่เลยพอจะเห็นได้เพราะมันเป็นบานไม้ เดี๋ยวตอนเสร็จนี่สิพาพี่น้องมาเบิ่งว่าบานนี้มันสิงามส่ำใด นะครับ เดี๋ยวออกมาข้างนอกก่อนครับพี่น้องครับ เมื่อนี้นี่เต็กบ้านนอกมีตากล้องมานำครับ บริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นี่ ข้างล่างนี่มันเป็นเสิร์ฟแท่งของสระว่ายน้ำนะฮะแต่ว่าด้านบนนี้เขาเทเป็นเหมือนกับ terrace นะครับนั่งเล่น นะครับนั่งเล่นยามมื้อแลง นะครับ ตอนนี้นี่เวลาประมาณ5 โมงแลงนะครับแดดมันเริ่มบดเริ่มบ่มีละ เวลาเขายืนอยู่ตรงนี้นี่ เขา มันก็สิเป็นเหมือนกับพื้นที่เหมือนพูลวิลล่านะครับ วัยรุ่นพูลวิลล่าน่าจะมักนะครับพี่น้อง สานี่เป็นระบบโอโฟนะฮะ เดี๋ยวตอนจับเสียมฉาบแต่งปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้วเนี่ยสิพามาเบิ้งอยู่แล้วนะครับกดติดตามช่องของเขาเอาไว้ นะครับเดี๋ยวสิมีพัฒนาการของบ้านหลังเนี่ยให้เบิ้งตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวตามมาข้างในครับว่ามีฟังก์ชันอย่างเนี้ยตอนนี้เริ่มก่อเป็นห้องแล้วก็น่าสิ เห็นว่า มันมีห้องอย่างเนี้ยเดี๋ยวผมจะไปอธิบายให้ฟัง
A few moments later.
บริเวณที่เรายืนอยู่ตรงนี้ครับเป็นพื้นที่ ห้องนั่งเล่นนะครับริมสระแล้วก็ เวลาที่เขาอยู่ตรงเนี้ย บริเวณนี้เราเขาสิบิวเป็นชุดทีวีนะฮะแล้วก็เบิ้งทีวีไป take view สระไปนะครับ take view ก็คือเดี๋ยวเห็นวิวสระอะไรง่ายเอาพี่น้องบ้านน้องภาษาอีสานเราก็คือว่ามองเห็นวิวสระนะครับแล้วกับบริเวณนี้นี่ เปิด สังเกตว่าผมเปิดทิศทางของลมเนี่ยตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยมันมาทางนี้ นะครับมาทางไอ้ที่ล้มสระเขาเนี่ย ที่นี่ผมเปิดเป็น panoramic เลยคือมองเห็นรอบเต็ม full กล้องตากล้องมาพี่ ผมยืนอยู่นี่เราก็ถ่ายให้เพื่อนเห็นเนี่ย ก็คือว่าเขาสิเห็นวิวรอบนอกทั้งหมดนะครับบนบริเวณนั้นเราจัดสวนก็จะมีผนังบ้านนะครับวิ่งติดไปแล้วก็จัดสวนริมผนัง นะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็ เปิดในทางที่ลมมันผ่านเราเข้าไปเอาไอเย็นจากสระว่ายน้ำเนี่ยเข้ามาใส่ในตัวบ้านด้วยกัน แล้วก็พยายามออกแบบให้ใส่ ประโยชน์จากธรรมชาติให้หลายที่สุด นะครับเห็นว่าช่องเต็กบ้านนอกก็ธรรมดาเลยครับพี่น้อง มีเก็บความรู้สาระเล็กๆน้อยๆให้เบิ้งน้ำนะครับลองเอาไปปรับใส่กันครับเดี๋ยวติดตามผมมาครับไปเบิ้งของต่อไป พื้นที่ตรงนี้ครับพี่น้องเป็นพื้นที่ห้องครัวยุโรปนะครับห้องครัวยุโรปเนี่ยมันจะมีเขาสี built-in เคาน์เตอร์บาร์นะครับเคาน์เตอร์บาร์ที่นั่ง นะครับเพื่อที่เชื่อมต่อกับโซนนั่งเล่น กับโซนรับแขกกับโซน living ริมสระนะครับพื้นที่ตรงนี้เหมือนกับพื้นที่ปาร์ตี้เล็กๆนะฮะซึ่งเดี๋ยวตอนจบนี่รับรองว่ามีเป็นไฮไลท์แน่นอนครับตรงนี้นะครับครัวยุโรปนี่เขาก็จัดฟังก์ชันสินะครับพี่น้อง ด้านหลังเป็นประตูไปที่ครัวไทยครับ เดี๋ยวตามผมมาครับ บริเวณนี้เป็นครัวไทยนะครับ กับบ่ต้องใหญ่เป็นครัวที่เฮ็ดกับข้าวหนักๆนะครับเพราะทำกับข้าวที่มันมีกลิ่นฉุนกลิ่นแรงพวกเนี้ยมาทำข้างนอก นะครับเสร็จแล้วเอาไปเสิร์ฟที่บริเวณที่เป็นครัวยุโรปนะอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันมันต้อง connect กันนะครับ ตรงด้านหลังนี่นะครับ ที่ผมเห็นเหมือนกับพื้นที่ซักล้าง พื้นที่ตากผ้าพื้นที่อย่างแต่ตอนนี้โมทันได้มีหัวเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะมีหัวอยู่แนวเขตเนี่ย มีหัวปิดไว้มันก็สิเป็นสัดส่วน นะครับ โอเคครับเดี๋ยว ไปเบื้องของต่อไปกันครับ ตรงนี้ครับพี่น้อง บ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านสองชั้นก็จริงแต่มีลิฟต์ครับ นี่เป็นพื้นที่ที่ผมเตรียมไว้สำหรับลิฟต์นะครับ ลิฟต์ไอ้ที่จะใช้งานนะครับอนาคตไปเนี่ยเจ้าของบ้านอาจจะ ขึ้นบันไดได้ยากเพราะว่าอายุสูงขึ้นเพื่อนก็เอา เตรียมลิฟต์เอาไว้นะครับ ลิฟต์ตัวนี้ขนาด เมตร50ประมาณเมตร50คูณเมตร50นะครับที่เตรียมเอาไว้เนี่ย ตอนนี้ผมก็ต้องเพิ่ม support โครงสร้างลิฟต์อีก แต่ว่าตอนนี้ยังรอจาก drawing จากทีมบริษัทของลิฟต์อยู่นะครับเพื่อที่เฮ็ด support เพิ่ม นะครับ ตรงนี้นี่ support นี่คือ ภาษาบ้านเฮาเฮ็ดจุดยึดให้มันแข็งแรงเพิ่มเท่านั้นแหละ ตรงนั้นเป็นที่จอดรถพี่น้องเห็นบ่ เวลาเขาจอดรถแล้วเนี่ย แม่บ้าน สิต้องเข้ามาที่ห้องครัวไทยให้ง่าย ซึ่งประตูทางเข้าทุกอย่างนี่มันสิแยกทางสัญจรออกจากเขาเอิ้นว่าออกจาก เจ้าของบ้านหลักอะ เวลาที่เจ้าของบ้านหรือแม่ครัวเนี่ยเอารถมาจอด นะครับ เพื่อนก็เดินเสิร์ฟ ของเข้าไปจากหลังบ้าน เข้าไปที่ห้องครัวประมาณนั้น โดยที่ที่บ่ย่างเข้าทางหลักของเจ้าของบ้านนะครับจะแยกสัดส่วนทางเดินออกจากกันเพราะคนอย่างนี้คือ ท่อระบบของห้องน้ำนั่นแหละพอมาก่อกั้นห้องแล้วเราจะเห็นสัดส่วนเพิ่มขึ้น เดี๋ยวตอนต่อไปเดี๋ยวผมพามาเบิ่งตอนที่มันก่อเสร็จนะครับ เดี๋ยวตามขึ้นไปชั้น2ครับไปเบิ่งข้างบน แต่ว่ายังบ่มีรายละเอียดห้องนะเพราะยังบ่ทันได้ก่อนะครับพี่น้อง แต่ว่าเราจะขึ้นไปเบิ่งพื้นที่โดยรวมกันดีกว่าไปตามมาครับ
A few moments later.
ตอนนี้เราอยู่บริเวณชั้น2นะครับ เมื่อนี้นี่ก็ สังเกตว่าวางแปไปแล้ว แล้วก็เริ่มขึ้นแผ่นหลังคาแล้วนะครับ น่าจะประมาณอีกมื้อสองมื้อนี่แหละสิเริ่มมุง วัสดุที่เราใส่นะครับ ก็ควรสิเลือกใส่ที่มันมีคุณภาพ นะครับ อย่างเช่นตอนเนี้ยเวลาก่อนที่เราสิมุงเนี่ย ทางผมนี่ก็สิ เน้นในเรื่องของการวางแผ่นฉนวนกันความร้อนอีหยังพวกเนี้ยนะครับสิเราบ่ควรสิพลาด นะครับ เดี๋ยววางฉนวนกันความร้อนปุ๊บก็สิมุงหลังคานะครับ เดี๋ยวพี่น้องคงเห็นรูปร่างต่อไปเรื่อยๆนะครับผมโปรดติดตามผมไว้นะครับเดี๋ยวจะพามาเบิ่งเรื่อยๆนะครับ ด้านบนนี่ฟังก์ชันโดยรวมนี่มีอยู่3ห้องนอนนะครับ โซนทั้งนี้เป็น master แล้วก็ห้องน้อย2ห้องอยู่ทางฝั่งทั้งพุ่น นะครับ แต่ว่าห้องนี้นี่ ที่ต่อเนื่องจากลิฟต์นะครับ นี่คือโถงของลิฟต์ พอขึ้นมาปุ๊บ บริเวณนี้ที่เป็นเหมือนกับ ตอนที่ผมออกแบบคือเป็นผนังที่มันสิก่อ drop เข้ามานะครับ เพื่อเขาสิใส่รายละเอียดของ ตู้เสื้อผ้าตู้เก็บของพวกนี้นะครับ ตู้กระเป๋าเดินทางของเจ้าของบ้าน แล้วก็ ห้องน้ำนะครับห้องน้ำกับขนาดที่สี่ขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ พี่น้องอย่างที่เห็นเนาะ ส่วนโซนทางนี้ ส่วนทางนี้ครับ big terrace หรือระเบียงไง บริเวณนี้มันจะกั้นเป็นห้องเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งในรูป 3D เนี่ย รูปภาพ3มิติภาพจำลองเนี่ยก็จะเห็นเหมือนเป็นประตูออกไประเบียงไง พื้นที่ตรงนี้คือระเบียงที่หลังคาหมองจอดรถเขานี่แหละ ปล่อยมันเป็นระเบียงไงเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ เวลาที่เขาจัดสวน ในบริเวณฝั่งหน้าบ้านพวกนั้นน่ะ เขาก็ยิ่งมองเห็น อาณาเขตของพื้นที่ของบ้านเขาได้ดี นะครับ ตรงนี้ก็ รายละเอียดมันท่านได้หลายเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวหลังจากที่ บ้าน มันพัฒนาการขึ้นไปเรื่อยเนี่ยเดี๋ยวพี่น้องจะเห็นว่า รายละเอียดก่อสร้างรายละเอียดงาน การก่อการฉาบการยังห้องควันเบิ้งจังใดเดี๋ยวผมจะพาเบิ้งเรื่อยๆ นะครับ โอเคครับพี่น้องครับมีลูกค้าถามมาว่า บ้านที่ผมออกแบบเนี่ยที่ผมสร้างเนี่ย ต้องใส่อิฐแดงทุกหลังบอ ก็ตอบได้ว่าแทบจะ 95% นะครับที่ใส่อิฐแดงทั้งหมด ถ้าถามว่าเป็นอย่างที่ใส่อิฐแดงเนี่ย อิฐแดงที่เขาใส่เนี่ยเป็นอิฐแดงที่มันเตาไปเผาจาก เตาไฟฟ้านะครับ ซึ่งจะมีความร้อนเนี่ยอุณหภูมิคงที่ นะครับเฮ็ดให้อิฐของเขาเนี่ยอิฐแบบเนี้ย มันแข็งทุกก้อน ที่บ่คือเตาเผาแกบสมัยก่อนนะอิฐเผาแกบสมัยก่อนก้อนน้อยๆพี่น้อง บางก้อนก็แข็งบางก้อนก็บ่แข็ง เพราะว่าเกิดจากการเผาแล้วมันอุณหภูมิบ่ซ้ำกัน ตรงนี้เนี่ยอิฐแดงก้อนนี้มัน ก็สิใหญ่ขึ้นมาแน่แต่ว่ามันก็สามารถ ทดแทนเวลาในการก่ออิฐน้อยเนี่ยได้พอสมควร นะครับ ข้อดีของมันอีกก็คือว่ามันแข็งแรงแล้วก็เวลาลูกค้า built-in เนี่ยก็ยึด เฟอร์นิเจอร์ร้อยตัวต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ แข็งแรงกว่าอิฐทั่วไปนะครับ ประมาณนี้ครับ ในเรื่องงานก่ออิฐ ตอนนี้เขาอยู่บริเวณ โรงจอดรถนะครับ โรงจอดรถเนี่ย เห็นบ่ครับข้างบน สีเหมือนกับเป็นกึ่งหลังคากึ่งแบบ terrace นะครับใส่ประโยชน์สองอย่าง terrace คือระเบียงนะครับพี่น้องครับ ก็คือว่า หลังคาตัวนี้เป็นหลังคาสแลบเป็นใส่เป็นงานเป็นระเบียงในน้ำแล้วก็เป็นพื้นที่ปกคลุมของที่จอดรถ นะครับ ตรงนี้ก็จอดรถทั้งหมด4คันนะครับ พี่น้อง ซึ่งลูกค้าก็บอกว่าบ่น่าสิพอ น่าจะต้องได้ต่อเติมของอะไรสักแห่งหนึ่งในการที่ลงจอดรถเพิ่ม นะครับ โอเคครับพี่น้องครับ ตอนนี้คลิป EP นี้เนี่ยผมขอที่จบไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์นะครับ กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเขานะครับ เดี๋ยวผมสีพามาเบื้องบ้านแล้วนี่อีกเป็นระยะระยะระยะนะครับ กดติดตามไว้นะครับพอบ้านเสร็จมันสีงามส่ำใดนะครับ ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ